สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินยำมะม่วงค่ะ อืม มะม่วงนะ อันนี้เขาเรียกมะม่วงแก้วขมิ้นนะ ถึงแม้จะสีเหลืองแต่มันก็เปรี้ยวอ่ะ เราก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึง พริกป่นหน่อยนึง ก็ผงชูรสหน่อยหนึ่ง ใครไม่กินไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ แล้วก็เหยาะน้ำปลา กินให้มันหายส่วง กินอย่างเดียวแหละหน้านี้ก็ต้องกินมะม่วงเนาะใช้มือนั่นแหละอืมมะม่วงโอ้ยกินมะม่วงด้วยกัน คลิปครีเอเตอร์ มือหนึ่ง มือใหม่นะ ต้องอัดคลิปนะ คลิปสาม สามนาทีค่ะ สามนาทีขึ้นไปก็ พอถึงสามนาทีก็เราก็ปิดเลยก็ได้ เราต้องมีคลิปยาวด้วยนะ คลิปยาวคลิปสั้นเราทำคลิปยาวคลิปสั้นด้วย ปนกันไป เริ่มเผ็ดแล้วใส่นิดเดียวเอง กินวิตามินซีบ้างรอบตัวเราเนี่ย มะม่วง มะม่วงเปรี้ยว อมเปรี้ยว อมหวานต้องบันทึกคลิปไว้ด้วยนะ สักสามคลิป เราก็ โอ้ย ไม่ใช่สามคลิป สามนาที คลิปสั้นก็สามวิ สามวิขึ้นไป ไม่มีใครดูถึงคลิปเรายาวหรอก แต่ถ้าใครตั้งใจดูก็จะได้ความรู้นะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ มากินมะม่วง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ